กิจวัตรประจำวันของเรายามแลงๆมาเราก็ต้องนึ่งข้าว
ระหว่าง
รอท่าข้าวสุกเราก็หาเมนูก็คือก้อยข้าวปุ้น ก่อนสิก้อยข้าวปุ้นเราก็ต้องไปเก็บผักก่อน ได้เวลาไปลักหมากถั่วหญิงแม่แล้ว หมากถั่วก็บ่หลายดอกพี่น้อง ข้างเดียวประมาณสามต้นนี่แหละ เก็บกินทุกมื้อทุกมื้อมื้อละสี่ห้าหน่วย ข้อยก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเราต้องปลูกข้างหนึ่ง เป็นหยังต้องปลูกสองสามกก หมากแตงคือกัน ประมาณสองสามกก โอ้ก็บ่เข้าใจคือกันเป็นหยังคือบ่ปลูกหลายๆวะ คันสิถามเลาจักหน่อยเลาสิหายหัวว่าเป็นหยังคือบ่ปลูกกินเอง <laughs> หมากถั่วปลอดสารพิษพี่น้อง กินหวานหวานพี่น้องถั่วธรรมชาติก็สิประมาณนี้แหละทุกคนหน่วยอวบๆบ่มีสารเคมีเด้อใส่ฝุ่นคอกได้ประมาณสี่ห้าหน่วยนี่ก็พอแล้วทุกคน
หมาก
หลังจากที่เก็บหมากถั่วแล้วเราก็มาต่อด้วยผักขา อันนี้บ่แม่นผักเจ้าของดอกทุกคนขอเขาเจ้าแล้วฮ้องขอบ่รู้ว่าเขาสิให้หรือบ่ให้เก็บเลย กินทุกมื้อก็ปลงทุกมื้อทุกมื้อผักขาก็ได้บ่ว่าสิกินตำบักหุ่งกินอิหยังก็ต้องได้เก็บผักขา กินจนอีแม่หายเลาว่าอิหยังคือมักกะเดี้ยกะด้อแท้ผักขาก็คนมันมักเนาะ ยามแลงๆก็สิประมาณนี้แหละนึ่งข้าวนึ่งน้ำค้างไว้แล้วแล้วก็หาแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยก็บ่แม่นบ่แม่นอาหารแลงบ่แม่นหยังดอก แต่ว่ากินส้มมักกินแบบนี้ หลังจากเก็บผักเรียบร้อยเราก็มาต่อเมนูที่เราสิเฮ็ดมื้อนี้เลย มื้อนี้มีผักบุ้งนำเด้อไปซื้อนำเขาเจ้าซื้อพร้อมกับข้าวปุ้นหมากถั่วของเราก็ลวกเรียบร้อยแล้วเนาะมีหมากถั่วลวกแหน่แล้วก็ผักบุ้งลวก เอาไปลวก แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลังจากเกียมผักเกียมอิหยังทุกอย่างแล้วเราก็มาเฮ็ดน้ำก้อยอันนี้ก็เป็นปลาแดกที่เราต้มไว้เนาะต้มไว้ตั้งแต่เว็นๆพู้นล่ะ
ข้าวปุ้น
ว่ามีวางแผนว่าสิกินก้อยข้าวปุ้นเราก็เลยต้มไว้ให้มันเย็น ได้เวลากินแล้วเราก็มาเฮ็ดบาดเดียว ใส่ส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็บีบมะนาวใส่พี่น้อง เครื่องปรุงก็มีปลาแดกเกลือแป้งนัวน้ำตาลอิหยังปกติหั้นแหละพี่น้องบ่มีหยังหลวงหลายดอก ผู้ใดสิมากินก็มากินนำเด้อมื้อนี้กินคนเดียว ใส่ข้าวปุ้นก็บ่หลายดอกใส่ประมาณสองจับ เราก็ซอยหมากถั่วผักบุ้งอิหยังต่างๆเนาะซอยเป็นตอนน้อยๆน้อยๆน้อยๆมันจั่งกินสบาย ไปซื้อผักบุ้งมัดห้าพันน้อยๆหนึ่ง มีแผนว่าสิปลูกผักบุ้งเองแหละล่ะ คันไปซื้อกินแบบนี้โอ้ย กินน้อยเดียวหนึ่งก็ซื้อเบิดสิบซาวพัน หลังจากที่ว่าเราใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเนาะเราก็คนๆให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาเส้นข้าวปุ้นของเราลงเลย อันนี้คือนางเอกของงาน ใส่ส่ำนี้ก็พอเพราะว่าเรากินคนเดียวกินบ่หลายดอก เมนูนี้เฮ็ดง่ายกินก็แซ่บมื้อก็สิประมาณนี้แหละทุกคนหาแต่แนวกิน
แต่ละ
หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมเสิร์ฟเลยจ้า มาเด้อมากินนำกันเด้อเสร็จเรียบร้อย นี่หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละทุกคน กินบ่เผ็ดปานใดเนาะเพราะว่ากินบ่ได้